วัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุ๊ดติ่ง Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าเราจะมา reaction เพลงของวงไหนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลงเก่าๆของ GOT7 นะคะ ซึ่งเพลงที่เราจะมา reaction นั้นชื่อเพลงว่า If You Do นะคะ ซึ่งเป็นเพลงค่อนข้างที่จะเก่าแล้วแหละ ซึ่งเป็นเพลงที่เราชอบมากๆอีกด้วยนะคะ ส่วนอากาเซ่คนไหนนะคะที่อยากให้เรา reaction เพลงเก่าๆของ GOT7 เพลงไหนอีกนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับ reaction เพลงนี้จะเป็นยังไงนั้นเราไปรอดูกันเลยค่ะ จะเริ่ม reaction แล้วนะคะ 1 2 3
So it's me again?
เขาเรียกว่าอะไร production เนาะการทำวิดีโอเมื่อก่อนคือมันดีมาก
Why you gotta be like this?
네가 하면 끝, 내가 하면 끝. 어떻게 매일 내가 틀렸다고 말하는데 이기려고만 하지 눈물이 너의 무기지.
ตอนนั้นยังเด็กกันอยู่เลยอ่ะ ฉันแพ้ผู้ชายใส่กางเกงยีนขาดแบบนี้มากเลยอ่ะ
않니? 처음 엔 당당해서 끌렸어. 하지만 매일 난 무릎 꿇었어. 조금 잘못한 것도 부풀려서 난 절벽으로 밀어붙였어.
โอ้โหแจ็คสันเมื่อก่อนหล่อมากตอนนี้ก็หล่อ
혹시 몰라 그래도 널 사랑하니까 참을 수 있었어. Every day, every night,
โอ้ย แบมแบมเมื่อก่อนก็คือแบบพังมากบล็อกตาสีดำอ่ะ เป็นสายดุเนาะ
우리 다시 돌아갈 수 있을까?
ทุกคนฉันโดน JB ตกเพลงนี้แหละคือ JB หล่อมาก คือ fanboy มากเลยอ่ะชอบมากชอบ JB แบบ MV ดีมากเลยอ่ะ
내가 하면 넌 내가 하면
ยองแจก็หล่อมาก อู้แต่เมื่อก่อน production ดีมากเลยนะ
결국엔 했던 일이 더하기 옆구리 찔러서 절박이
การทำฉากการทำ อะไรคือเวอร์มาก
이미 정해진 재판밖에 지쳤어 벗어나고 싶어 절박이.
너한테는 친구, 내겐 바람은 필수 있는 불안한 종자들일 뿐.
เมื่อก่อน ไม่มี CG นะคะ
또 다른 실수 네가 하면 오케이, 내가 하면 난 제발 적당히 하기를 말해도 넌 끊지 못하네.
เป็น ฉากจริงทั้งหมด เลิศมาก
자다가 툭 치면 나오는 말 잘할게.
อืม
할 말 없을 때 꼭 다 잘게.
พี่มาร์ค
답답해 누구에게 한탄해. 가끔 가진 것처럼 착각해.
อย่าถอดเสื้อนะคะไม่ให้ ชอบมากชอบท่อนฮุกเพลงนี้มากจริงๆชอบแบบมันเพราะอ่ะมันฟังได้เรื่อยๆเลยอ่ะ แต่ mood and tone เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน อารมณ์เหมือนเนื้อเพลงทั้งหมดเหมือนเนื้อหาเพลงทั้งหมดเป็นเพลงเศร้าอ่ะ แต่จริงๆเพลงนี้สนุกมาก
It's up to you if you want to break up.
I don't care. Just do whatever you want. It doesn't matter to me. I'll just go to sleep.
Every day,
มันเพลงเก่าๆก็คือไม่อยากให้แบบยุบวงเลยอะเนาะมันรู้สึกใจหายแล้ว ซึ่งเราก็เพิ่งมาติ่งกัดแบบได้ไม่นานเองอะแล้วก็แบบมารู้ข่าวแบบนี้อีก
우 리 다시 돌아갈 수 있을까?
ใจหาย
네가 하면 다 맞는 말이 돼. 네가 하면 난 이기지
อินยองก็หล่อมาก
갑자기 넌 딴 사람이 돼.
แต่เอาจริงๆคือ MV เนี้ยชอบแบบ JB ที่สุดแล้ว JB คือ bad boy มาก
넌 내가 하면 넌 말만 하면 넌 매일 헤어져 더 다가가지 못하게 사랑하지 못하게 해.
อินยองร้องไห้ จบแล้ว มันดีมากเลยอ่ะ อากาเซ่ทุกคนชอบเพลงไหนของกัตมากที่สุดคะแบบไม่ว่าจะเป็นเพลงในอัลบั้มหรือเพลง title ต่างๆ อากาเซ่ทุกคนชอบเพลงไหนกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าจะให้เรา reaction เพลงไหนของ GOT7 อีกคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วก็เราจะขอไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องที่ GOT7 ไม่ได้ต่อสัญญานะ แล้วก็ยุบวงนะ เราจะไม่พูดถึงซึ่งเรายัง move on ไม่ได้เลยอะคือเรายังใจหายแทนแบบอากาเซ่ทุกคนเลยอะเราเพิ่งมาติ่งกัตได้ไม่นานเองอะ เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ reaction เพลงเก่าของ GOT7 นะคะ ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องตุ๊ดติ่ง Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ